สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมนะคะ รถเกี่ยวนวดข้าวนะคะ ขนาดนะคะ สามสิบห้า แรงม้านะคะ หรือว่า DC-35 นะคะ เดี๋ยวให้น้องบิ๊กซีนะคะอ่าทดลองเกี่ยวให้ดูนะคะ เกี่ยวกลางอากาศค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่มีเขาให้เกี่ยวนะคะเนาะทดลองให้ดูนะคะว่าใช้งานได้จริงไหมนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาเบาๆแค่นั้นนะคะ ราคาเพียงนะคะ สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ดาวเพียง ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้ สอง ปีนะคะ ลูกค้าปีละ สอง ครั้งนะคะ มีงวดย่อย สองพัน บาทเหมือนรถไถเราเองนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะสามารถอ่ะรองกระสอบได้ครั้งละ สอง กระสอบนะคะอ่าเดินหน้าให้ดูนะคะ เดินหน้าถอยหลังปกตินะคะ ลูกค้าสามารถมาชมสินค้าจริงได้นะคะ ที่แทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ พิกัดร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ รถใช้งานได้จริงนะคะ ก่อนส่งลูกค้านะคะ ก่อนส่งมอบลูกค้านะคะ เราจะเก็บงานให้นะคะ ตรวจเช็คให้มีรับประกันถึงหนึ่งปีเต็มนะคะ ลูกค้า เนี่ยนะคะ มันสามารถรองกระสอบได้สองกระสอบนะคะ มีถังน้ำมันขนาดใหญ่นะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ไม่มีแตกหักนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี หกสาม นะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ชมรถนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ แทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ